ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงอาซ้อ เค จี พารีวิวหน้าจอมือถือคนดัง TikTok น้องก็ดูอยากรู้กันไหมล่ะคะว่าหน้าจอมือถือของคนดัง TikTok เนี่ยมีแบบไหนกันบ้างอ้าวมีใครกันบ้างนะ ไปรอดูกันได้เลย
D J Mark.
ดูทันกันไหมล่ะคะว่ามีของใครกันบ้าง ถ้าดูทันเห็นใครกันบ้างก็อย่าลืมแท็กเจ้าตัวมาดูด้วยนะคะ แล้วก็น้องก็ดูอยากเห็นหน้าจอมือถือคนดัง TikTok คนไหนอีกแท็กเข้ามาค่ะ แท็กมากันเยอะๆ ของใครเยอะที่สุดเดี๋ยวซอจะไปแอบเอามาให้ดูนะคะอ๋อเกือบลืมไปน้องก็ดูค่ะซอลงแข่ง Free Fire Idol ด้วยนะคะ ขอคะแนนให้ซอกันด้วยนะคะ ฝากด้วยนะ